สวัสดีครับ ผมปอนสิทธิกรรายงานตัวแล้วนะครับ วันนี้ปอนพาคุณมาอยู่บนพื้นที่ เชื่อมต่อระหว่างอำเภอด่านเกวียนและอำเภอโชคชัย พอดีวิ่งผ่านหน้าสำนักงานที่ดินของอำเภอโชคชัยพอดีครับ ปอนจะแนะนำ บ้านราคาไม่แพงน่าอยู่หลังหนึ่งครับอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ แล้วก็ถ้าหาก คุณพร้อมซื้อขายเราก็มาเจอกันที่สำนักงานที่ดินแห่งนี้แหละครับ แล้วปอนพาไปชมครับ วันนี้ปอนเลือกเดินทางมาบน ถนนเส้นโคราชโชคชัยนะครับผ่านอำเภอด่านเกวียนมา แล้วก็เมื่อมาถึงทางแยก ที่จะตัดย้อนกลับเข้าไปที่ ถนนเส้นสวนสัตว์นครราชสีมานะครับให้เราเลี้ยวขวาย้อนกลับไปอีกทีหนึ่ง บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ใน โครงการของ โรงแรมโคราชรีสอร์ทครับผม เขาแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งไว้จัดสรรทำบ้านขายหรือจัดสรรที่ดินขายครับ เพราะฉะนั้นถือว่ามีรั้วรอบขอบชิดแล้วน่าอยู่ครับ การเดินทางมาที่โรงแรมโคราชรีสอร์ทแห่งนี้ก็ได้หลากหลายเส้นทางนะครับ ถ้าคุณมาจากกทมก็ให้แยก ก่อนอำเภอสีคิ้วแยกมาทางถนน224เส้นที่จะไป โชคชัยเดชอุดมนะครับจะไปจังหวัดบุรีรัมย์มาจากทางนี้ก็ได้ครับ หรือเส้นทาง304มาจากภาคตะวันออกผ่านอำเภอปักธงชัยเลี้ยวย้อนกลับมาจากสวนสัตว์นครราชสีมาผ่านวงแหวนโคราช ก็ถึงเช่นกันครับผม ถึงแล้วครับ โรงแรมโคราชรีสอร์ท เลี้ยวซ้ายครับ ผ่านป้อมแล้วก็จะมีสนามกอล์ฟ อยู่ด้านข้างนะครับให้เราเลยเข้าไปด้านซ้ายมือครับผม มีพี่ๆรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงครับ โรงแรมแห่งนี้ มีผู้คน ผ่านเข้าออกใช้บริการตลอดครับแล้วก็ มีสนามกอล์ฟเอาไว้ให้พัตต์กอล์ฟด้วยนะ มี ร้านอาหารมากมาย ทีนี้โรงแรมแห่งนี้เขาจะแบ่งพื้นที่ อีกซีกหนึ่งหรืออีกปีกหนึ่งเอาไว้จัดสรรที่ดินให้ขายครับ ก็จัดว่าเงียบสงบแล้วก็ส่วนตัวครับ บ้านหลังนี้ที่ปอนจะนำเสนอให้ถัดไปทางนี้อีก3ซอย ให้นับซอยนี้ซอยที่1ที่2ที่3ครับผม มีผู้คนอยู่อาศัยครับ มีบ้านหลายหลังทีเดียวในนี้ ก่อนจะพาแวะชมครับ ครับ คุณครับ ตอนนี้ปอนพาคุณ มาถึงบริเวณหน้าบ้านหลังที่ปอนจะนำเสนอแล้วนะครับ นี่ถ้าเราสังเกตจาก หลักเสานี้ ลึกไปถึงบริเวณหลังบ้านด้านมุมนู้น มันจะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมพอดีครับ แล้วก็มีบ้านให้หนึ่งหลัง บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่1ไร่กับอีก37ตารางวา เป็นผืนสี่เหลี่ยมพอดีพอดีครับผม ราคาปอนขออนุญาตเสนอไว้เลยครับ 2,400,000 บาท บนพื้นที่1ไร่แล้วก็บ้าน1หลัง บ้านในตัวบ้านมี3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวต่อเติมด้านหลังครับ เงียบสงบครับ แล้วก็ มีบ้านฝั่งตรงข้าม หลังนี้ก็ขายด้วยครับ เจ้าของเดียวกัน หลังนี้เปิดที่ 1.9 ล้านครับ เป็นบ้านที่จะต้องรีโนเวทเพิ่มเติม เลยมี แก๊ปให้ คุณมีตัวเลขได้รีโนเวทแต่เนื้อที่เท่ากันเลยครับ1ไร่37ตารางวา แปลนบ้านก็แปลนเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้เข้าอยู่ก็เลยไม่ได้รีโนเวทครับผม นี่นะครับ เป็นบ้านในโครงการจัดสรรนะครับแล้วมีสวนมีต้นไม้ ช่วงนี้ไม่ได้ดูแลต้นไม้ครับ ก็ค่อนข้างรกเป็นธรรมดาแต่มีคนสวนให้ครับ นี่นะครับ เป็นบริเวณชานบ้าน เป็นบ้านเนื้อที่ยกสูงครับ บันไดตรงนี้มีอยู่5ขั้น แม้ที่นี่มันจะดูไกลจากตัวเมืองไปบ้างแต่ก็ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคมากนะครับ ถ้าคุณจะ ได้ความเป็นส่วนตัวความเงียบสงบความไม่จอแจเนื้อที่เยอะๆสามารถทำอะไรได้อีกมากมายครับ ภายใต้ราคาที่เป็นราคาเดิมๆมันไม่ได้ปรับราคาขึ้นแต่อย่างใดนะ ยังอยู่ที่ 2.4 ล้านอยู่ต่อรองได้ครับ เนื้อที่เหลือเฟือเลย1ไร่กว่าๆเนี่ย นี่เป็น บริเวณข้างบ้านหรือสวนหลังบ้านเห็นไหมฮะ ถือว่าเงียบสงบทีเดียวรีโนเวทอีกนิดหน่อยครับ ภายในตัวบ้านค่อนข้าง สะอาดครับ เดี๋ยวปอนพาคุณเข้าไปชมข้างในดีกว่า มีชานหน้าบ้าน ซ้ายขวา แล้วก็ด้านนี้อ้อมไปบริเวณระเบียงหลังบ้านได้ครับ เห็นไหม ตรงนี้เป็นห้องรับแขกส่วนกลาง อย่างที่เรียนให้ทราบครับมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ขวามือนี้มี 1 ห้องนอนครับ แล้วก็มุมด้านนี้ ให้อีก 2 ห้องนอน แล้วก็ 1 ห้องครัว ตรงนี้ เดี๋ยวไปดู ห้องนอนแรกเป็นห้องนอนน่าจะห้องนอนใหญ่สำหรับบ้านหลังนี้ครับ มีห้องน้ำในตัว ให้แอร์มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครับ ให้ครบหมดแหละ จัดเลยครับราคานี้ ถ้าไม่มายเรื่องการเดินทางจนเกินไป มันก็น่าอยู่อะครับ ก็จัดว่าเงียบสงบดี มีห้องน้ำให้ส่วนกลางครับ แล้วก็ ด้านนี้เป็นห้องนอน แล้วก็ห้องนอนอีกห้องหนึ่งด้านหลังของตัวบ้านครับผม เป็นห้องนอนก็ได้ห้องเก็บของก็ได้ครับ หรือจะทำออฟฟิศก็ได้นะ ห้องนอนนี้เป็นห้อง อยู่ส่วนหลังของตัวบ้านครับ นี่สามารถมองไปเห็นส่วนหลังบ้านได้ นะครับ ติดกับห้องครัวด้านนี้ เป็นห้องขนาดพอดีพอดีครับ ใช้ทำห้องนอนหรือออฟฟิศก็ได้ครับ แทบไม่ต้องรีโนเวทหรอกครับ ข้างในมันไม่ได้ทรุดโทรมอะไร เนี่ยนะครับ ส่วนห้องนอนนี้ถัดมาก็ติดติดกัน ก็ถือว่าใหญ่ครับไม่เล็ก แผนให้ดูทั่วๆครับ ห้องน้ำเข้าออกได้2ทาง จากตัวกลางบ้านก็ได้ เห็นไหมฮะ โอเคไหม น่าอยู่ทีเดียวครับ ส่วนครัวล่ะ ต่อเติมให้เพิ่มเลยนี่ built-in ให้เลยครับ เห็นไหมว่า โมเดิร์นทีเดียว มีเคาน์เตอร์ตรงนี้ให้ มีเตาแล้วก็อ่างซิงค์ครับผม นี่ฮะ ครัวถือว่ากว้างนะทำเป็นห้องอาหารใหญ่ๆได้เลยครับ แล้วก็ แน่นอน ประตูออกไปด้านข้างของระเบียงด้านข้างบ้านครับฝั่งนี้ ออกไปนั่งทานอาหารที่ชานบ้านได้ครับผม เห็นไหมครับ นี่ ไปนั่งดูสวนดูต้นไม้ได้เลย สบายๆครับที่นี่ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งของครัวครับ น่าอยู่ทีเดียว สำหรับบ้านหลังนี้สภาพโดยรวมก็มีเพื่อนบ้าน มีทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็สร้างใหม่ทยอยกันเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับ เงียบสงบส่วนตัวใหม่จอแจอากาศค่อนข้างบริสุทธิ์ไม่มีโรงงานครับบริเวณแถวนี้ มีเนื้อที่เหลือให้ปลูกผักปลูกพืช ทำช็อปทำโรงเรือนปลูกผักแอร์กอนิก ได้หมดครับที่เหลือขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของคุณเลยนะครับ เก็บไว้เถอะครับคุ้มมาก หายากครับ 2.4 ล้านเอง หรือหากสนใจ อยากของบไว้รีโนเวทก็คุยกันได้ครับ ที่สำคัญ ชอบอยู่ไหมล่ะครับแบบนี้ถ้าไม่คิดมากก็นัดปอนเข้ามาได้เลยครับ อย่าล่าช้านะ เดี๋ยวปอนพามาชมครับนัดกันมาเจอที่โครงการนี้ได้เลย โคราชรีสอร์ท ดูดีเนื้อที่เหลือเยอะจะปลูกจะทำสวนทำผักอะไรได้หมด ไม่เหงาหรอกปอนว่าอยู่ๆไปก็ชิน บางท่านบ้านบางท่านอยู่ไกลกว่านี้อีก ในสวนลึกๆเขาก็ยังอยู่กันเพราะมันเป็นไลฟ์สไตล์เป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละคน นี่เป็นโซนหลังบ้านครับ เป็นโซนสวนหลังบ้าน ก็สำหรับคุณที่ชอบติดต่อปอนเข้ามาได้นะครับ ดูดีทีเดียวบ้านหลังนี้ แล้วก็ราคาไม่สูงด้วย เนื้อที่เหลือครับเหลือเฟือเลยหลังบ้านเนี่ยทำอะไรก็ได้ โทรมาสอบถามรายละเอียดหรือเส้นทางปอนก็ได้ครับ 093-494-5499 ครับ สำหรับวันนี้ปอนขอขอบคุณนะครับ ที่กรุณาดูวิดีโอคลิปนี้จนจบ ถ้าชอบก็ติดต่อครับ หรือรบกวนบอกต่อเพื่อนๆหน่อยนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับขอบคุณสำหรับพี่ๆที่ มอบหมายหน้าที่ให้ปอนได้ช่วยดูแลหรือรีวิวให้ปอนจะทยอย เร่งทำงานให้จนครบถ้วนครับและละเอียดด้วย วันนี้ ปอนขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า กับที่ดินและบ้านสวยๆทั้งในโคราชแล้วก็ต่างจังหวัด สำหรับนี้ปอนขออนุญาตไปแล้วครับ สวัสดีครับ